ไปใส่กับสิสงอกแงกนี่ก็เริ่มอีนั่นอีใหญ่นั่นไปสงอกแล้ว
<laughs> โลกส่วนตัวแล้วเริ่มใหญ่แล้วน้องโมเม
Ey, die ganze Sushi von der Baum ist zu und dann ist
นี่ไม่กัดไม่กัดลูกนะนะ ไม่กัดลูก
ถ่ายไปให้เห็นแม่น้ำด้วย
อ้าว นะ ผมสวยแซ่บแซ่บ ดูดิ บรรยากาศ ขาลูก
พี่บอกว่าพี่ไม่ให้หนูตังค์ถ้าเกิดพี่ประตูใส่อะ
ให้นะหนูแต่หนูไม่กระโดดลูก
แต่ว่า
เออไม่ค่ะลูกเพราะน้ำมันจะลึกมันอันตรายแล้วมันไม่ใช่น้ำเล่นลูกไม่ได้เล่นน้ำ ไม่เห็นหน้าหนูเลยค่ะลดิชา มันคือยังไง ล่ะ
Aber Sinke zeigt immer Stinkefinger. Ich habe keinen Stinkefinger gezeigt.
แม่เชื่อหนูค่ะ
Die Sinke.